สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า แอปโก้ค่ะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับปลาครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะ
ครับในกลุ่มผู้หญิง ถ้าอายุ 50 ขึ้นหรือหลังวัยทองเนี่ยอาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวด จะมีมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะก็ด้วยสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับ บางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่2ชิ้น
ค่ะ
นะมันจะมีกระดูกอ่อน
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อ ข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทำหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทำการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็เพราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ำไว้
ค่ะ
ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นนะฮะหรือใช้งานมากเกินไปไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมเร็วๆขึ้น
ค่ะ
พอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บ มันกลายเป็นกระดูกสองข้อเนี่ยมันขัดกันจริงๆแล้ว ขัดกันก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเจ็บปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบไอ้ตรงนี้ความทรมานมันมานะฮะ
อืม
ยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆมันก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับ
อืมค่ะ
เพราะที่เราพบก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมของผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยนะฮะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทีก็ต้องนั่งรถเข็น
ค่ะ
พ่อแม่ทั้งไอ้ผู้
คือใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ลำบากมากนะฮะ ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลำบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับแต่หลังจากที่เราคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะ
ค่ะ
<laughs> นะ
คงไม่มีใครอยากจะเกิดกับตัวอยู่แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลนะครับในหลักการก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แพ้อากาศจนกระทั่งเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นนะ
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดมากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย 95% อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
95% ของผู้ชายก็ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆ
มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพ ราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะในหลักการก็คือว่าใน
ค่ะ
20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล มันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะฮะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเราก็ใช้อาหารที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบัวบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ค่ะ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย หลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นต่างก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละ4แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกัน15วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
อืมค่ะ
กินแล้ววัด2กลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่3ตัวนะคือ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ทั้ง3ตัวนี้คือสารซึ่ง เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง2กลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดตัวแรกลงไป เหลือ 7% แค่นั้นเอง TNF alpha จาก 100% เหลือ
ค่ะ เหลือ7% ค่ะ
7% ตัวที่2 interleukin 6 จาก 100% เหลือ 65% แล้วตัวที่3
อืม
interleukin 17 จาก 100% เหลือแค่ 50% ทั้ง3ตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อม อาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างนี้ปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แล้ว
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แวดล้อมอย่างไรก็ตาม
มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเป็นเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเพียงแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด 100% แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
ค่ะ อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับ4คน5คน10คน10กว่าคน
ค่ะ
ระยะยาวบางทีก็เป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ 99.99% ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ไร้ผลข้างเคียง
แน่นอน
โอ้
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกละ เป็นไปได้ยังไงหรือ
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อเขาเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับอยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและ